ไอตัวเล็กจะล่วงแล้วตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กไปไม่เป็นเลย เฮ้ยมานี่ดิ มานี่เร็ว เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ้ย จะปล่อยก็ยังไงเว้ยกลัวมันเอาชีวิตไม่รอด เออ อยู่ด้วยกันสองตัว <laughs> อยู่ด้วยกันเลยสองตัว พี่น้อง โอ้ยล่วงกันได้ นี่เนาะอย่าโดนหมา ไปแล้วไปแล้ว หมดแล้ว หมาจะงับเอาเนี่ย เมื่อกี้เสียงเหมือนเสียงแม่มันมาร้องอยู่